อันตรายมากครับผมปล่อยไว้แบบนี้รถอาจจะขาดตอนได้นะครับ
รถแววมากครับสะอาดมากแล้วก็สวยมากเลยครับ
สวยมากนะมาวันแรกคือ
มาวันแรกคือดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้เลย
ครับผมก็ยังตกใจว่าน้องอ่ะเฮ้ยจะล้างออกหรือเปล่า ครับแต่พอมาจบ ที่บังครับบังแมนก็ดูแลให้ครับก็รู้สึกว่าประทับใจมากว่า สะอาดเกลี้ยงมันได้รถใหม่เลย
มาถึงกับผมจัดการลือกันเลยนะครับนี่ครับก่อนจะลือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้ก็เหมือนกับว่าได้มีรัวซึมก้าวน้ำด้านล่างนะครับก็เลยทำให้เป็นสนิมนะครับแล้วก็ทำให้ผมเปียกนะครับผมแล้วก็มีฝุ่นมีดินก้าวมาเต็มหมดเลยนะครับทั้งในรถทั้งในตัวเครื่องแล้วก็โบเลยนะครับผมก็ถือว่าสกปรกมากใจได้เลยนะครับนะจังเห็นจังโจบเลยนะครับจังเก็บเก้ก็เลยครับจังว่าบังแมนผมโก้เลยนะครับคันนี้ผมโก้ทำเลยนะครับบังแมนว่าจัดเลยครับผมนี่ครับผมมาถึงกันเลยครับโดยจังจันนานๆกับลือแป๊บเดียวกับผมออกเม็ดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับมีรถที่ว่ามีสนิมมีโบตกกับบล็อกหรือว่ามีดินกาข้างในนะครับผมกาซาบาดป้าก้าวมาบังแมนได้นะครับผมนะเพราะว่าแต่ว่ามีนิ่มแบบนี้นะครับเราต้องบล็อกสนิมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราไปบล็อกสนิมนะครับมันจะล่ามขึ้นมานะครับผมและนี่ก็เป็นการล้างร่างกานะครับนี่ร่างกาบังแมนก็เอามาล้างมาโต้ให้เม็ดเลยนะครับร่างกานี่ก็จะมาดำมานะครับผมนะนี่ก็โปมาโต้มาก้าวเลยผมก็เอามาจีดกันมันนี่เลยนะครับผมจีดกันในตาเลยครับเชื้อแบคทีเรียล้วนๆครับผมที่ว่ากว้างอยู่ในผมแล้วนี่ก็คือช่วงล่างของรถวีโอนะครับก็จะสกปรกประมาณนี้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆไปเลยนะครับหลังจากล้างเสร็จจะสะอาดเก๋เลยนะครับผมล้างด้วยหัวเจือสลายกาบก้องเอ็มดีนะครับแต่บังแมนกัดไอดีเทลไว้กับดีเทลกันปันนี้เลยนะครับผมโต้กันปันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฉีดน้ำนะครับเปลี่ยนสีเลยนะครับจากสีแดงเดี๋ยวเป็นสีขาวเลยนะครับเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับผมก็เห็นความแตกต่างสนใจนะครับก็สามารถพาเข้ามาได้เลยนะครับผม เอ็มดีคลินิกสาขาหาดใหญ่นะครับผมบังแมนยินดีต้อนรับทุกคนเลยแล้วยังไม่พอกับบังแมนกัดโตให้แบบนี้กันนะครับโตที่แดงๆแบบนี้เดี๋ยวกัดได้ก้าวเลยนะครับนะ กัดไอ้จนว่านัวปบสนิมเลยนะครับผมนะจบเป็นเตรียมสนิมโปนะครับเพราะว่าสนิมนี่มันไม่ออกเลียวนะครับโหลอะไรก็กัดไอ้เม็ดต่างนอกต่างในเลยนะครับไอ้เวลกันเลยดีเทลแบบนี้เลยนี่ก็คือ เอ็มดีคลินิกสาขาหาดใหญ่นะครับแล้วนี่ก็คือป้ายเนยนะครับที่ขึ้นไปต้นเรื่องก็คือสนิมนะครับชิ้นส่วนอะไรกันไอ้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้กันนี่ก็ต้องบล็อกสนิมกันก่อนนะครับนี่เราจะรู้ไว้แล้วไหมครับน้ำจะก้าวทางนั้นนะครับนะบล็อกสนิมบางเมนก็อุดรวยๆนะครับด้วยซิลิโคนนะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเข้ามาอีกนะครับผม เวลาครับรอบบ้านก็ได้ครับแบบอุ่นใจไปเลยนะครับผมประกอบได้เสร็จก็คือว่าไม่ต้องกลัวว่าน้ำมีก้าวเลยนะครับไม่ต้องกลัวเราจะเป็นสนิมเลยนะครับแล้วนี่ก็คือกลางๆกบๆเลยนะครับบางแม่นจะดีเทลไว้หมดเลยตั้งกบประตูนะครับผมจ่ายลางหรือว่าตามรูตามตรอกตามตั้งน้ำมันนะครับหรือว่ากว้ากับลงเลยครับจะได้99แบบนี้ลบไปเลยนะครับรถนี้มา9มากนะครับแล้วก็พอไหวลบนะครับบางแม่นก็จะกัดจี้ให้เรียบร้อยนะครับผมกัดจี้โดยปุ่มจะไล่กราบนะครับพอกัดได้มันจะงงนะครับนี่ครับในคือตัวเครื่องเลยบางแม่นดีเทลไว้หมดเลยนะครับนี่ครับเราจะดีเทลกันปันนี้เลยนะครับผมนะรถกันหนึ่งก็ใช้เวลา3 วันนะครับผมนะแล้วนี่คือมากันตอนการประกอบนะครับนี่ครับเริ่มประกอบแล้วเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วเริ่มเห็นว่ามันก้าวแล้วมันราแล้วนะครับก็ประกอบกันเลยนะครับไม่โป้กับผมนะจังได้ดูเลขความเรียบร้อยนะครับว่ามีตรงไหนแล้วมั่งรอยรัวตรงไหนแล้วมั่งนะครับผมก็ไม่มีแล้วก็จัดการใส่พรมเลยนะครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆเล่นคลิปนี้แล้วนะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อหาบังแมนได้เลยนะครับนี่ครับผม เอ็มดีคลินิกสาขาหาดใหญ่นะครับนี่ครับใส่ไฟนะครับผมปิดจากตอนเล็กมาครับเพื่อนๆเล่นคลิปนี้แล้วสนใจนะครับรีบเลยนะครับผมรีบจองคิวเข้ามาได้เลยครับผม เอ็มดีคลินิกสาขาหาดใหญ่หรือว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถนำไปใช้เองได้นะครับผม ที่บ้านนะครับนะผลิตภัณฑ์ก็มีพร้อมจำหน่ายเลยไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อสลายกาบนีออนอลูมิเนียมหรือว่าโฟมสลายกาบนะครับหรือว่านี่ครับเป็นการกัดสีนะครับกล้องแบรนด์ MD นะครับนี่กัดสีให้แบบนี้เลยนะครับนะพอเรากัดแบบนี้ครับรถจากสีเหลืองจะเป็นสีขาวนะครับผมนี่ครับเงาวันแบบนี้เลยนะครับผมนะโอเคเพื่อนๆเล่นคลิปนี้แล้วสนใจก็สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยครับผมที่บังแมนนะครับเลยได้รถกันนี้ครับสวยๆเงาๆรอบบานกันเลยครับผมก็ที่ว่าคิดว่าเห็นคลิปนี้แล้วคุ้มไม่คุ้มก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมนี่ก็คือรถโตโยต้าวีออสนะครับของพี่เบนซ์นะครับนะพี่เบนซ์เห็นรถก็ตกใจมากเลยก็ชอบมากนะครับนะบังแมนก็ต้องขอบคุณพี่เบนซ์มากเลยนะครับที่ว่านำรถเข้ามาใช้บริการในวันนี้นะครับผมที่เอ็มดีคลินิกสาขาหาดใหญ่นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม